ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าแต่ละพรรคก็ลงพื้นที่กันเต็มที่เลยค่ะ ไปอ้อนขอคะแนนนะคะว่าช่วยกาเครื่องหมายกากบาทให้หน่อยเลือกพรรคนี้หน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างตอนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยค่ะเขาก็ขึ้นเหนือไปอุกกำเมืองเลยนะคะ ไปขอคะแนนชาวเหนือค่ะ บอกว่าขอได้ไหมขอได้กออย่างนี้ได้ไหม
อืมได้ได้ได้เออสำเนียง
สำเนียงได้ไหม
ได้ไหม
คุณได้ครับ
ดีนะคะแต่ว่าเขาอู้กันขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
แม่เกิดที่เชียงใหม่ พ่อเป็นคนใต้นะ เพราะฉะนั้น หัวใจผมคือประชาชนครับ วันนี้ อยากจะขอเสียงดังๆว่า ประเทศไทยเปลี่ยนได้ ต้าลำปูนวันนี้ พรรคเพื่อไทยดึงสองเขตคือได้ไหมครับ
นี่ค่ะลีลาของนายยศชนัน วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนะคะมาปราศัยแบบอู้กำเมืองไปด้วย
ค่ะ
อ้อนขอคะแนนเสียงเพราะบอกว่าถึงแม้ว่าคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนใต้
ครับ
แต่คุณแม่เป็นคนเมืองโดยแต้
อืม
ก็มีสายเลือดคนเหนือใช
เป็นลูกครึ่งเลยนะเนี่ย
ครับ
ลูก่ครึ่งทั้งเหนือทั้งใต้ก็หวังกวาดคะแนนจากทั้งสองภาคหรือ
เออ
ถูกต้องบอกนี่ตัวเองเกิดที่เชียงใหม่เลยเพราะฉะนั้นขอคนลำพูนหนุนผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยด้วยเนอะ
เปล่า ค่ะ
เออเขาบอกฮือริก็เออ
นี่ค่ะหวังจะกวาดทั้งสสเชียงใหม่ลำพูนครบทุกเขตเลยนะคะหลังจากนั้นก็ไปขึ้นเวทีปราศัยที่ลานกิจกรรมหน้าวัดม่วงเขียวอำเภอสันกำแพงที่เชียงใหม่พอมาถึงโอ้โหดูค่ะทั้งป้ายทั้งพวงมาลัยดาวเรืองเอ้าอยู่ไหนแล้วคะดิฉันมองไม่เห็น
โดนคลุมไปหมดแล้วครับนั่นต้องเอาออกสักชั้นสองชั้นแล้วเนี่ย
โอ้ย นี่ค่ะแทบจะมองไม่เห็นแล้วว่าเป็นใครนะคะโอ้โห
ค่ะ
นี่ค่ะเขาก็ชูนโยบายนะคุณผู้ชมคนไทยไร้จนนี่ด้วยการจะเติมเงินให้ 3,000 บาทในกลุ่มคนที่รายได้ไม่ถึงวันละ100 บาทนั่นเองค่ะ
ยศชนันหลานนายกทักษิณเป๊กบ้านมาแล้วครับ ผมตั้งใจจะมาที่นี่นะครับแล้วก็เหตุไม่ใช่เหตุบังเอิญ ตะวานะครับ ขึ้นที่หนึ่งนะครับ เมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยคือที่นี่ครับ วันนี้ถ้าที่นี่เลือกทัพมาถล่มทลายยศชนันบอกว่าจะมีหน้าไปที่ไหนแล้วครับ
โอ้โหแต่ละคำพูดต้องบอกว่าเป็นหมัดเด็ดทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นประโยคที่บอกว่าหลานทักษิณกลับมาแล้วนะคะหรือแม้แต่บอกว่าเชียงใหม่เนี่ยคือเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยอ่ะคุณ
ค่ะ นี่ เคลมกันแบบนี้เลยนะคะ
เนี่ยบอกเลยบอกว่าถ้าเขตนี้ไม่ชนะถล่มทลายไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน เห็นเขาบอกว่ามีโพลนะโพลออกมาด้วยบอกว่าขึ้นอันดับหนึ่งอยากให้เป็นนายก
โอ้โห
โอ้
อืม
นี่เพราะว่าลีลาเวลาเขาลงพื้นที่ไปเนี่ยโอ้โหเขา
โหเป็นยังไง
ขึ้นที่หนึ่ง
เก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
ค่ะนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้สมัครป้ายแดง
เพื่อไทยคือที่นี่ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่หลายๆคนบอกโอ้โห
เริ่มเทใจให้แล้ว
ลีลาปราศัย
เริ่มเต็มปากเต็มคำ
ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
นะคะมาดูฝากฝั่งของพรรคประชาชนกันบ้างค่ะก็หวังปักธงในพื้นที่กรุงเทพอีกครั้งนะคะส่งคนนี้เลยค่ะนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคลงพื้นที่ตลาดประชานิเวศไปช่วยผู้สมัครหาเสียงนะคะแต่ว่าก็แน่นอนอาจจะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบแล้วก็มักจะเจอคำเดิมๆกับประโยคที่ว่าทหารมีไว้ทำไมนี่เข้ามาพูดคุยกันแบบนี้นะคะซึ่งคุณใหม่เขา
ครับ
ทำดีทำถูกย่อม
ก็แค่ยิ้มรับแทนคำตอบค่ะ
จะ พุ่งทะยาน ตั้งแต่ ทหารมีไว้ทำไมนะครับอันนี้ระดับชาวบ้าน แล้วก็ ผมไม่เชื่อว่า คุณจะลบก็ลบแพ้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมัน ทรมานจิตใจมากเลยที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นระบอบอะไรนะฮะ ถ้าประชาชนยังไม่พร้อมเนี่ยคุณไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงเขาได้เลย
ต้องบอกว่านี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตยนะคือ
ค่ะ
ครับ
เรารับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างนะคะโดยสันตินะก็คือประชาชนเขาคิดเห็นอย่างไรเขาก็มาพูดกับทางพรรคประชาชนเนี่ยจากทางคุณสิริกัญญาตรงๆซึ่งฝากฝั่งพรรคประชาชนเขาก็รับฟัง
ใช่ ใช่
ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
ค่ะ
ค่ะแต่ว่ามันยังมีวาทกรรมที่เดือดกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวต้องรอติดตามกับไอ้เรื่องทหารมีไว้ทำไมเนี่ยยัง
ใช่
ครับ
ไม่จบยังไม่สิ้นกันนะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามนะ
ค่ะ
เอาทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการส่งบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าและบัตรออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักรรวม 95 เมือง 67 ประเทศเนี่ยนะคะทางกรมการกงสุลค่ะจะเริ่มส่งในเช้าวันที่ 10 มกราคมนะคะก็คือเช้าวันนี้นั่นเองเพื่อให้ทั้ง2บัตรเนี่ยกลับมาถึงประเทศไทยได้ทันในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะแล้วก็ยังมีกรณีอีกหนึ่งเรื่องราวที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.เนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตตัวอย่างบัตรออกเสียงประชามติสีฟ้านะคะที่ไม่มีข้อความให้ทำเครื่องหมายกากบาทอาจจะเป็นเหตุให้เกิดบัตรเสียจำนวนมากหรือเปล่านะคะ
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตและแสดงความเป็นห่วงด้วยว่าเอ๊ะมันจะสุ่มเสี่ยงทำให้เป็นโมฆะหรือเปล่าหนึ่งหรือถ้าสมมุติว่าคนไม่รู้แล้วทำเครื่องหมายผิดมันจะกลายเป็นบัตรเสียใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องมีการออกมาชี้แจงนะคะเรื่องนี้นายแสวงเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วค่ะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะส่งตัวอย่างเป็นบัตรสีเหลืองตามไปอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งเป็นบัตรประชามติที่จะใช้จริงในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ไปให้กับประชาชนใหม่อีกครั้งเพราะว่าบัตรสีฟ้าเนี่ยมันขาดตกคำอีกบรรทัดหนึ่งไปว่าต้องกาเครื่องหมายกากบาทใช่ไหมเดี๋ยวสีเหลืองจะมีครบถ้วนคือโปรดทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียวเพื่อไม่ให้ประชาชนสับสนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ